แก้ว
Action โอเคนะคะ
แก้วเชื่อพี่อย่าอย่าปลาวิ่ง
พูดด้วยสิใส่อะไรบ้าง
ค่ะอันนี้นะคะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ
มันอะไรนะ
ไม่มีหอยก็ใส่ได้ค่ะ
นี่นี่ใส่น้ำมันหอยด้วยน้ำมันหมูด้วย
อันนี้น้ำปลานะคะ
ค่ะ
อ่าทำมาจากปลาน้ำลึกนะคะเนี่ยค่ะทิพรสนะคะ
รสดีเยอะเด้อระวังเด้อใส่เบาๆเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ไม่ได้ปรุงเลย
อร่อย
รสดีก็ใส่น้ำน้ำมันหอยนี่ใส่หมดแล้วน้ำตาล
มันก็ครบแล้วเนี่ย
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วนะคะ
ใส่
แล้วก็คนคนคนแล้วก็คนคน
ค่ะ
ใส่
เดี๋ยวใส่ทำไมใส่รสดีแล้ว
เอาถ้าคนไหน
คนค่ะคนคนคนไป คนไปนะคะ คน
ไม่กินแล้ว
อ๋อ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกค่ะ
เดี๋ยว ชิมหน่อยดิชิมก่อนเอาชิมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชูรสไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวผมร่วงหมด
ไม่รสดีมันต่างรสดีมันเค็มใส่ไปเลย
เอ๊ะต้องไอ้ออนเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ชิมก่อนนะคะ
มึงเล่าท่าหนึ่งกระทะ
ชิม ชิมอ่ะชิม
ชิมดีๆชิม
โอ้โหท่าชิมนะครับท่าชิม
เออพอมาจะออนไหม
ถีบได้ไหม ขอขอผู้ชมถีบดิ
อืมอร่อยมากเลยนะคะอุ้ยเชฟกระทะเหล็กเดี๋ยวเออ
ขอผู้ชมถีบ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
พอก่อนไอ้เหี้ยไหม้ไล่สัตว์
เราได้ไหมอร่อยมากเลยพี่มา
กระทะไหม้แล้ว
พริกไปแล้ว
ฮะ
ปิดแก๊ส
แก๊สแก๊ส
ปิดแก๊สได้
ปิดแก๊ส เอาแก๊สอยู่ไหน ปิดแก๊สก่อน
อ้าวตายกูจะได้กินไหมนี่
แก๊สก่อน
ไม่